ลงใต้ไปดูนครศรีธรรมราชวันนี้วุ่นไปหมดเลยค่ะเรื่องของวินเตี้ยที่ฆ่าคุณยายนินคุณผู้ชมแล้วบอกชิงทองไปสรุปแล้วทองห้าบาทที่คอยายสารภาพแล้วนะคะขายได้แสนเจ็ด
โอ้โห
แล้วก็ไปซื้อทองเส้นเล็กๆมาอีกกะว่าจะเอาไปให้ลูกแต่ไม่รู้ให้จริงหรือเปล่านะ
อืม
ส่วนอีกเส้นหนึ่งอ้างว่าจะเอาให้เพื่อนที่สมุยที่เป็นคนให้ที่พักอาศัยอยู่ที่นั่นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปควบคุมตัวเอาได้ก่อนค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคืนคุมตัวกลับมาคุณผู้ชมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดสอบปากคำวินเตี้ยด้วยตัวเองแรงจูงใจทั้งหมดเอากลายเป็นว่าวันนี้มีเรื่องใหม่มาอีก เป็นหนี้เพื่อนหมื่นหนึ่ง เงินหมื่นหนึ่งยอมฆ่าคนนะคะหนึ่งชีวิตบอกเป็นหนี้เพื่อนหมื่นหนึ่งไม่มีปัญญาจ่ายคืนหมดหนทางเมื่อวานนี้น้องนิวยอร์กถามเพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิดตอนที่ขับรถรับส่งยายจากบ้านไปห้างจากห้างเนี่ยเข้าไปในซอยที่ฆ่าคือตอนนั้นถามว่าคิดนานไหมที่จะฆ่ายายเขาบอกไม่นานเลยเป็นตอนที่พายายออกจากห้างสรรพสินค้าคุณผู้ชมคะมันมีช่วงแวบเดียวคือแวะซื้อข้าวจำได้ไหม
อ่าแวะซื้อร้านข้าว
เออแวะซื้อข้าวแล้วตอนนั้นคิดว่า เอาทองยายนี่แหละวะไปขายใช้หนี้แล้วมันมีช่วงจังหวะที่เลี้ยวเข้าซอยซอยที่ฆ่าซึ่งมันเป็นนอกเส้นทางค่ะ ตอนนั้นบอกยายว่าอะไรบอกว่ายายแป๊บหนึ่งนะขอไปทำธุระในซอยจุดที่เกิดเหตุแป๊บหนึ่งยายก็ไม่ได้เอะใจคุณผู้ชมคะตัดภาพไปเช้าวันนี้เลยดีกว่า ญาติญาติเองเนี่ยพอรู้ข่าวว่าคุมตัวกลับมาถึงสภ.เมืองนครศรีธรรมราชลูกหลานยายนินมาคุณผู้ชมรู้ไหมยายมีลูกแปดคนแค่ลูกเนี่ยก็มากละหลานมาอีกบรรยากาศวันนี้ค่ะช่วงจังหวะที่สอบเสร็จเอาตัวตะเตี้ยเนี่ยออกจากห้องสอบจะกลับไปเข้าห้องขัง
อุ้ย
อยากขอขมาไม่สุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างพี่เต้ จะขอขมาไม่รู้ สุดท้ายแล้ว
ไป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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ที่เราเอง
อยากขอขมาไม่สุดท้ายแล้ว
อืม
จะขอขมา
นาฬิกาหล่นนาฬิกาใครหล่นนาฬิกาใครหล่น นาฬิกาใคร
ตำรวจ
โอ้นี่ฮะคุณผู้ชม
คือตำรวจเนี่ยนะระแวดระวังตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ
ชุดใหญ่เลยจำได้ไหมคะเอาลงจากรถน่ะ
คือรถตอนลงจากรถมาตำรวจยี่สิบกว่านายทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบฮะตั้งแถวรับเหมือนกับแม่รับคนใหญ่คนโตเลย
อืม
เพราะเกรงว่าญาติเนี่ยจะอารมณ์เดือดแบบนี้แหละฮะแต่วันนี้ลูกของป้าแกเนี่ยนะครับลูกของคุณยายเนี่ยไปยืนรอเลยแล้วก็แบบแต่งตัวเหมือนกับอ่าเนียนอะพูดตามตรงนะแล้วก็ไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้ตะโกนด่าด้วยแต่พอเดินผ่านปุ๊บซัดเปี้ยงเลยสองที
เหรอคะ ชกเลยคุณผู้ชมฮะน้อยไปด้วยซ้ำกับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้มันมีเรื่องของผลชันสูตรออกมาเตี้ยเนี่ยบอกว่าใช้เชือกรัดคอยายเฉยๆมือไม่ใช่มือบีบคอด้วยนะ
อืม ครับ
วันก่อนเอ๊ะใครเป็นคนบอกใครเป็นคนให้ข่าวบอกใช้มือบีบคอไม่ใช่เชือกผมก็ไปเจอเอาแถวนั้นถุงกระสอบผมก็ไปเจอเอาแถวนั้น
อืม
ญาติบอกว่าบังเอิญจังอะอุปกรณ์อำพรางศพไปเจอแถวนั้นหมดเลยเหรอและผลการชันสูตรค่ะบอกว่าไขสันหลังส่วนคอฉีกขาดจากกระดูกสันหลังตรงลำคอเนี่ยมันหัก ญาติบอกว่าถ้าแค่เอาเชือกรัดคอเฉยๆแค่นั้นน่ะยายจะเจ็บขนาดนี้เลยเหรอไขสันหลังคอฉีกขาดกำลังสงสัยมันกระทืบยายด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมก็เลยออกมาเป็นภาพแบบนี้ค่ะวันนี้คนที่เข้าไปประชาทัณฑ์มีคุณสุนทรแล้วก็คุณสายันนะคะลูกชายสองคนก็บอกว่าอยากจะดูหน้าไอ้เตี้ยตอนแรกแค่อยากจะถามนะไม่ได้กะมาใช้ความรุนแรงเลยแต่พอเห็นหน้าแวบแรกตัวสั่นไปหมดควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วค่ะอารมณ์มันหลุดไปแล้วเพราะนึกถึงภาพแม่เขาแปดสิบเก้าที่โดนไอ้วินเนี่ยลวงไปฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมันทนไม่ไหวจริงๆ
เหมือนตำรวจนะให้เขากลับไปมุมมองของเขาอะครับเขากับผมก็ยังไงบ้าง
ไม่ใช่ว่ามาไอ้ปกป้องนักโทษคนทำผิดไอ้พวกอำมหิตเนี่ยไปปกป้องเขามันโหดร้ายขนาดไหน
อืม
ที่มาทำกับแม่ของมันนี้อันนี้ยังน้อยไปครับ
เขาต้องวางแผนอยู่แล้วเอากระสอบใส่รถอยู่แล้วแล้วมีเชือกฟางอย่างเนี้ย
อ่า แล้วก็
ถ้าอยู่ดีๆเขาแบบเห็นสร้อยอย่างเนี้ยมันไม่ใช่เขาก็เห็นมานานอยู่แล้วผมคิดนะครับ
และ กระสอบยังใหม่
กระสอบเชือกฟางอย่างเนี้ยเขาก็ต้องเตรียมพร้อมมาแล้ว
อ่า มันจะมันมันจะเหมาะเจาะได้ไง
เตี้ยเนี่ยถือเป็นคนที่แม่ไว้ใจเลยไหมครับ
ไว้ใจอันนี้อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ไว้ใจไอ้เวลาไปไหนแกจะแกจะโทรไปหาครับ
แต่เหมือนสุดท้ายความไว้ใจก็ทำร้ายตัว
เออทำลายฆ่าฆ่าคนที่ที่ไว้ใจ เป็นฆาตกรที่อำมหิตมากเลยครับไม่ไม่สลดครับไม่สลดแน่นอน
เมื่อวานก็ไม่มีขอเข้ามาเลย
ไม่มีครับยังหัวเราะอยู่เลยเห็นไหมครับยังหัวเราะอยู่เลยแบบป้องกันผู้ต้องหาแต่แต่ก็แต่เขาก็ไม่ได้ คือว่าเออใช่ไหมปล่อยมากเลยก็ไม่นั่นเนี่ยผมก็ไม่รู้พูดยังไงเพราะก็เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมก็เป็นเจ้าหน้าที่ครับ
เหมือนตำรวจนะให้เขา
นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่ามันแค้นจริงๆหน้าตามันไม่สลดเลย แล้วเมื่อวานยังบอกอีกนะผมไม่ได้ใช้มีดจี้ผมไม่ได้ใช้มือบีบคอใช้แค่เชือกอย่างเดียวและกระสอบผมก็เจอแถวนั้นก็เลยยัดยายเนี่ยใส่กระสอบไว้แล้วก็ไปทิ้งกลางทุ่งคุณผู้ชมฮะเอาแหละ
อืม
วันนี้เองทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับนักข่าวนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวทำไม่ทำแผนเพราะเจ้าตัวขอเองนะไม่ขอทำแผนไม่ขอไปขมาศพเพราะกลัวญาติจะรุมประชาทัณฑ์
อื
และตำรวจบอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากขังวันพรุ่งนี้บอกกับสื่อมวลชนกลับกลับไปได้แล้วคุณผู้ชมฮะแล้วตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชก็เข้าใจนะ พาไปดอดไปฝากขังแล้วเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมวันนี้บรรยากาศที่งานศพฮะที่วัดสวนหลวงในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเห็นบอกว่าเป็นที่ตั้งศพของคุณยายหนูนิลวันนี้ทางด้านลูกชายฮะกับลูกสาวก็คือคุณจรัสกับคุณอาพรเองมีการจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณยายนะฮะ
แม่นางนู่นนี่นี่จะพา
แล้วก็มีการบอกเหมือนกันบอกว่าณขณะนี้เอง
ลูกบอกแม่แล้วได้บอกแม่แล้วว่าให้แม่ไปอยู่
จับคนร้ายได้แล้วชาติหน้าฉันใดให้เกิดมาเป็นแม่มาเป็นลูกกันอีก
ก็แม่
ก็ขอให้
ให้แม่อยู่ทุกสบายไม่ได้ว่าแม่ให้ไปจองลางจองพานมันแต่ว่าจะบาปติดตัวแม่ไปแต่ลูกลูกล้านล้านมันรับไม่ได้ที่พาแม่ไปอยู่ในถุงหน้าที่สามสี่วันจนขึ้นนอนจนว่าแลหน้าไม่ได้นอนอะไรหน้าแม่ละแลหน้าไม่ได้ แลหน้าไม่ได้แม่นึกเลยมันแค้นใจนะแม่นี่แต่แดงทำได้นี่กามันทันเลยนี่แม่กาลูกหลานทุกคนละรับไม่ได้นะแม่
ถ้าชาติหน้ามีจริง
แม่ แม่ก็แม่
ก็ขอให้
ให้แม่อยู่ทุกสบายแม่ไปขึ้นสวรรค์นะแม่นะ
ย่อยเกิดเป็นลูกแม่ทุกๆชาตินะแม่นะ
แม่นะที่นี่เราไม่ได้เรียกแม่แล้วแม่
ขอให้แม่ไป อยู่ให้สุขสบายถ้าตกตีถูกขอให้พ้นจากทุกข์
ได้บอกแม่แล้วว่าให้แม่ ไปอยู่กับมุ้ยแม่ก็ไม่ไปบอกแม่แล้วว่าแม่
ถ้าตกตี ทุกข์อยู่แล้วขอให้ทุกทุกยิ่งขึ้นไป
เราว่างรถเครื่องรับจ้างนะแม่นะแม่ก็ยังไม่ฟัง
ลูกยังระลึกถึงแม่เสมอ
แม่บอกว่าไม่เป็นไร
ตลอดชีวิต
ใส่ซอยบอกมันไม่เห็นว่าอยู่ข้างใน
นี้ของลูก
นี่วันนี้คุณอาภรณ์พูดนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
รับได้แล้วแม่บอกว่า ข้างให้แกแม่นางนู่นนี่จะพาแก
เคยเตือนแม่แล้วนะหลายต่อหลายครั้งแล้ว
แม่นางนู่นนี่จะพาไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะกา
บอกว่าเนี่ยไปอยู่กับลูกกับหลานไหมเพราะลูกกับหลานส่วนใหญ่อยู่ที่สมุยกัน
ไปเกิดเลย ไปขึ้นสวรรค์นะแม่นะแม่เราตายแม่คิดตามลูกแล้วนะแม่นะ
ยายบอกไม่ไปอยู่ที่นี่แหละและไอ้สร้อยคอทองคำห้าบาทอะอย่าไปใส่ออกไปนอกบ้านนะ
ไม่มีแม่แล้ว
ยายบอกว่าไม่เป็นไรหรอกใส่ได้เพราะแม่ใส่เสื้อเนี่ยปิดสร้อยเอาไว้ไม่มีใครเห็นหรอกส่วนไอ้เจ้าเตี้ยเนี่ยวินคนนี้ลูกหลานบอกเคยเตือนแล้วนะระวังมันนะยายบอกโอ้ยขับนั่งกันมาหลายปีแล้วไม่เป็นอะไรวันนี้ฮะคุณผู้ชมคุณอาภรณ์หลังจากที่จุดธูปหน้าโลงศพแม่แล้ว ให้สัมภาษณ์บอกว่าขอบคุณทั้งสื่อมวลชนขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับกุมไอ้เจ้าเตี้ยได้ วันนี้เองนะฮะคุณผู้ชม มีการบอกเหมือนกันบอกว่าผลชันสูตรที่ออกมาสาเหตุการตายมันขัดกับคำให้การของไอ้เจ้าเตี้ยเตี้ยบอกว่าเอาเชือกรัดคอแม่จนตายแต่สาเหตุการตายที่หมอระบุเอาไว้ในใบมรณะเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าไขสันหลังส่วนคอฉีกขาดจากกระดูกสันหลังแล้วบริเวณหลังคอด้วย เลยมีการบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช้แค่เชือกรัดคอ จนสุดท้ายแล้วบอกนะจริงๆแล้วมันอาจจะ กระทืบก็ได้หรือบีบคอหรือทำยังไงก็ได้ให้คอแม่หักก็ได้ วันนี้เองฮะคุณผู้ชมเห็นมีการบอกนะฮะ อยากจะขอสาปแช่งด้วยในส่วนของไอ้เจ้าเตี้ย ไม่ให้มันไปรับกรรมกับสิ่งที่มันทำเอาไว้กับแม่ฉันลองฟังเสียงดูฮะ
จะไม่น่าจะฆ่าแกเลยสงสารแกข้าวก็ไม่ได้กินวันนั้นนะคะโหดเหี้ยมอำมหิตไอ้นี่มันโหดเหี้ยมอำมหิตอย่าได้ผุดได้เกิดให้มันตายตกไปเจ็ดชาติเจ็ดชั้นให้มันไปลงนรกนะคะช่วยสาปแช่งมันค่ะเอาให้มันแรงๆถึงประหารชีวิตเพราะมันทำยายแสนสาหัสนะคะแต่นรกนี่มันเกิดมาจากมนุษย์อะไรอ่ะมนุษย์มันเปรตหรือว่าแรงกว่าเปรตหมานี่ให้มันตายโหงตายสาปแช่งให้มันไปใช้กรรมในเมืองนรกให้มันเป็นไปเป็นทาสไปเป็นเปรตเป็นผีที่อุบาทที่ไม่มีชาติจะเกิดแล้วอ่ะทำได้ยังไงกับคนแก่คนแก่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรที่แกไปจบชีวิตกับไอ้มนุษย์ คนนี้ต้องเอาไว้ถึงที่สุดนะคะถึงที่สุดเลยค่ะให้ประหารชีวิตมันให้ตกตายตามไปแกบอกว่าหมอเจาะเลือดแกแกเจ็บแกร้องไปถึงหน้าโรงพยาบาลนะคะแต่ไอ้นี่แกแสนสาแสนสาหัสมากเลยค่ะแกทรมานแกนอนอยู่ในทุ่งนา นอนอยู่ในทุ่งนาสามสี่วันแล้วหมอพิสูจน์ศพว่ายายนะคอหักข้างหลัง เทะเละเทะหมดที่บอกว่าแม่ไม่มีพระคุณกับมันมันเป็นรับจ้างมันเป็นแท็กซี่มันเป็นรับจ้างรถเครื่องรับจ้างจะไม่มีเป็นพระคุณอะไรกับมันเพราะแม่ไปใช้บริการมัน
คุณผู้ชมคะความรู้สึกคุณอาภรณ์คือพรั่งพรูมากตั้งแต่วันแรกวันไปเชิญดวงวิญญาณจนกระทั่งวันนี้เข้าใจเลยค่ะแม่เขาทั้งคนน่ะเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณยายนี่แปดสิบเก้าแล้วสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นบางคนบอกเฮ้ยลูกหลานปล่อยให้ยายไปซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านคนเดียวมีของมีค่าติดตัวแบบนั้นได้ยังไงเขาบอกว่าไงรู้ไหมยายนี่แข็งแรงมากแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
อืม ครับ
สามีตายตั้งแต่ลูกยังเล็กหมดแปดคนยายเลี้ยงจนได้ดีทุกคนและเอาจริงๆเอาเรื่องเรื่องทองเคยเตือนละยายก็บอกเอ้ยใส่เสื้อปิดคอไม่มีอะไรเขาบอกเลยนะถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นกับยายยายไม่ได้แบบมีโรคอะไรรุมเร้าด้วยนะคะ อยู่ได้เป็นร้อยปีนะ
ก็
ยายหนูนินอะ
เห็นภาพวงจรปิดที่อยู่ในห้างมาแล้วยังคุยกันอยู่เลยว่าโหยายอายุแปดสิบเก้าแกเดินหลังไม่ครบแล้วแกเดินคนเดียวไม่ต้องมีใครพยุงแขนพยุงขาไม่ต้องเลยนะฮะเดินไปเองแล้วไปคุยกับร้านทองเองคุยแบบอุ้ยจะไปขายทองคุยเองอะไรเองหมดเลยเขาบอก
หลังไม่ค่อมเลยนะ อืม
คนบางคนอะแปดสิบเก้าขออภัยนะบางคนติดเตียงแล้วอะแต่คุณยายบอกแข็งแรงมากจริงๆ
ค่ะ เขาดูแลแม่เขามาอย่างดีตลอดคุณผู้ชมในช่วงบั้นปลายชีวิตมันสมควรไหมอะที่จะต้องมาถูกฆ่าแบบโหดเหี้ยมศพถูกทิ้งอยู่กลางนาตอนไปเจอคือหนอนขึ้นแล้วอืดหมดแล้วสภาพน่าจำไม่ได้แล้ว
โอ้
ใจเขาสลายไปหมดค่ะจบคดีนี้แต่เพียงเท่านี้พฤติการจะกระทืบไหมหรือจะรัดคออย่างเดียวก็คงดิ้นไม่หลุดสำหรับข้อหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งไป
ครับ